Ranger XLS สี่ ประตูนะคะ ขายดีช่วงนี้สุดๆเลยค่ะ จัดราคาพิเศษ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะ ฟอร์ดต่อราคาให้กับลูกค้าที่สนใจช่วงนี้กันเลยนะคะ ราคาปกติรุ่นนี้ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ค่ะ มาพร้อมกับตัวเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนะคะ เป็น Euro Five มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งคันสีดำวันนี้ที่เราพามาโชว์กันวันนี้นะคะ แต่งชุดหน้า Raptor แบบนี้มาพร้อมกับล้อแม็กขอบ ยี่สิบ ไซส์โตๆแบบนี้ให้เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูคันนี้กันนะคะ ว่าเรามีตกแต่งเพิ่มเติมตรงไหนกันบ้างนะคะ เริ่มจากชิ้นด้านหน้ากันก่อนนะคะ กระจังหน้า เอฟ โอ อาร์ ดี Ford ของเรานะคะ ซึ่งเซตนี้อย่างที่บอกเลยเขามาเป็นชุด Raptor ให้อยู่แล้วนะคะ กระจังหน้าเนี่ยเขาก็จะมาเป็นไซส์ใหญ่แบบนี้เนาะทำเป็นสีดำล้วนให้ทั้งหมดนะคะ มาพร้อมไฟ แอล อี ดี ด้านบนตรงกระจังหน้าค่ะ มาคู่กันเลยนะคะ ด้านบนตรงนี้ค่ะเป็นตัวหนังสือ Acrylic Ranger นะคะทำเป็นสีดำด้านค่ะ ตัวรถเป็นสีดำเงานะคะ คุมโทนแล้วตัดกันด้วยสีดำด้านนะ บอกเลยว่าลงตัวมากๆค่ะ ในรุ่นของ XLS นะคะ เดิมๆจากโรงงานลูกค้าจะได้มาเป็น Daylight แอล อี ดี รูปทรงสีแคมป์แบบนี้นะคะ มาพร้อมกับระบบเปิดปิดไฟหน้าให้อัตโนมัติด้วยนะคะ คันนี้มีติดตัวครอบไฟหน้าให้นะคะ เป็นสีดำด้านให้แบบนี้เลยนะคะ ป้องกันรอยตัวไฟด้วย แล้วก็ช่วยทำให้ตัวไฟเนี่ยดูเด่นดูสวยขึ้นนะคะ กันชนด้านหน้าค่ะ ชิ้นตรงนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นชิ้นกันชนของงาน Raptor นั่นเองนะคะ เป็นสีดำด้านนะ ชุดนี้ก็อย่างที่บอกค่ะ มาเป็นชุด Raptor ให้เลยนะคะ เป็นสีดำด้านให้ทั้งหมดเนาะ ชายด้านหน้าตรงนี้นะคะ ก็ทำเป็นสีดำด้านอีกเช่นกันนะคะ ไฟตัดหมอกในรุ่นของ XLS บอกเลยมาจากโรงงานให้เรียบร้อยค่ะ ติดข้างเปิดข้างตามการเลี้ยวของพวงมาลัยเลยนะคะ ด้านล่างจะเป็นห่วงลากจูงค่ะ มีมาจากโรงงานให้หนึ่งจุดนะคะ จะอยู่ฝั่งผู้โดยสารด้านนี้ นี่ ด้านหน้าคุมโทนแบบนี้เลยนะคะ เป็นสีดำให้ทั้งหมดเนาะ สวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวรถเนี่ย พอใส่ชุด Raptor ชุดยอดฮิตของเราเนี่ย ตัวรถก็จะดูแบบใหญ่ขึ้นนิดนึงนะคะ ดูแบบเท่ขึ้นเลย ด้านข้างค่ะ ใช้เป็นตัวคิ้วล้อนะคะ ดีไซน์เป็นงานของ Raptor เลยนะคะ เป็นสีสีดำนะคะ แล้วก็เป็นแบบเรียบให้แบบนี้นะ เก็บงานให้เรียบร้อยเลย ตัวคิ้วล้อเนี่ยเขาจะรับกับตัวกันชนด้านหน้าพอดีเป๊ะเลยนะคะ เข้ากันมากๆค่ะ แล้วก็ล้อกับยางนะคะ มีเปลี่ยนให้เลย up size ขึ้นนะคะ จากล้อเดิมจากโรงงาน คันนี้ได้มาเป็นไซส์ สิบเจ็ด นะคะ เดิมๆจากโรงงานเป็น สิบเจ็ด เรา up size ขึ้นเป็น ยี่สิบ ค่ะ มาพร้อมกับตัวยาง Dcenti นะ เป็นยาง เอ ที All Terrain ของเราอะค่ะ วิ่งได้ทั้ง On Road แล้วก็ Off Road เลยนะคะ ซีรีส์ตัวยางมาเป็น สองเจ็ดห้าห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นิ้วนะคะ ช่วงล่างเดิมนะคะ ไม่ได้ยกเลยค่ะ เห็นไหมว่ามันจะพอดีซุ้มล้อเลยนะคะ ใช้เป็นตัวซีรีส์ตัวนี้ไม่ต้องยกพอดีมากๆเลยนะคะ ด้านข้างค่ะ ถ้าแก้มด้านข้างเป็นสีดำล้วนแบบนี้นะคะ ก็เป็น Euro Five มาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ตัว Euro Five เนี่ยลูกค้าจะได้ ดี พี เอฟ เข้ามาช่วยกรองเขม่าให้ด้วยนะคะ แล้วก็ด้านในจะมี Auto Start Stop มาจากโรงงานให้ด้วยอีกเช่นกัน กระจกมองข้างค่ะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็คุมโทนเป็นสีดำให้แบบนี้ พร้อมกับตัวเสา บี ตรงกลางนะคะ รถเป็นสีอะไรนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลย อย่างคันนี้เป็นสีดำนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสีดำเหมือนกันนะคะ มือเปิดประตูเป็นสีดำนะคะ แล้วก็ติดเสริมเป็นตัวเบ้ารองมือเปิดประตูป้องกันรอยเวลาลูกค้าใช้งานนะคะ ตรงนี้ก็เป็นสีดำอีกเช่นกัน สำหรับฟิล์มสำหรับฟิล์มนะคะ เป็นฟิล์มเซรามิกให้ทุกคันเลยนะคะ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ เลือกตามการใช้งานของเราได้เลยนะคะ รับประกันกันยาวๆไปถึง สิบ ปีนะคะ ตัวรถของ Ford นะ ในรุ่นของ Next Gen รับประกันตัวรถนะคะ หรือ warranty รถเนี่ยจะอยู่ที่ ห้า ปีหรือ แสนห้าโลนะคะ เวลาลูกค้าใช้งานเข้าเช็คระยะนะคะ ก็คือเข้าทุกๆ หมื่นห้าพัน โลนะคะ ถ้าลูกค้าใช้งานนะคะ เข้าเช็คระยะนะคะ ก็เข้าทุกๆ หมื่นห้าพัน กิโลหรือ สิบสอง เดือนอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะคะ รับประกันตัวรถก็ไปยาวๆกันเลย ห้า ปีแสนห้าค่ะ ด้านท้ายนะคะ เซตครอบต่างๆเนี่ยจะเป็นสีดำหมดเลยนะคะเนี่ยรวมถึงตัวครอบฝาถังน้ำมันด้วยนะคะ น้ำมันรองรับไปจนถึง ตัวน้ำมันเติมเป็นดีเซลนะคะ รองรับไปจนถึง บี ยี่สิบ เลย ด้านท้ายไม่ได้ติด roll bar เพิ่มเลยนะคะคันนี้มีเป็นบันไดเหยียบด้านข้างนะคะ ตรงนี้มีมาให้ทุกคันเลยนะคะ ที่เป็นรถยกสูง เวลาเราขึ้นท้ายกระบะนะคะ ก็เหยียบด้านข้างได้เลยค่ะ แผ่นปิดท้ายฟอร์ดนะคะ สีดำล้วนทั้งหมดเลยนะคะ เป็นสีดำด้านให้นะคะ ใช้เป็นตัวเว้าตรงกลางโลโก้แบบนี้นะคะ เพราะว่ารุ่นของ XLS เนี่ยจะมีกล้องถอยหลังนะ มีมาให้จากโรงงาน ก็เลยจะต้องติดแผ่นตัวนี้นะคะ เป็นแบบเว้าโลโก้นั่นเอง ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ ย้ายมาอยู่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งรุ่นนี้ก็มีมาให้เหมือนกันค่ะ Ranger อะคริลิกด้านล่างนะคะ ติดทับเข้าไปตรงตัวแผ่นปั๊มตรงนี้นะคะ ตรงนี้จริงๆตัวเดิมเนี่ยก็จะเป็น Ranger อยู่แล้วนะคะ เป็นตัวปั๊มเข้าไปแล้วติดเป็นตัวหนังสืออะคริลิกแบบนูนเข้าไปแบบนี้นะคะ ช่วยทำให้ตัวรถเนี่ยดูมีมิติขึ้นดูสวยขึ้นนะคะ กันชนท้ายใช้เป็นตัวกันชนท้ายเดิมเลย เป็นสีดำแบบนี้นะคะ ถ้าเป็น สองศูนย์สองห้า ตัวนี้จะเป็นสีดำล้วนให้ทั้งหมดนะคะ กระบะ liner ค่ะ งานแท้ของ Ford ติดตั้งให้ทุกคันอีกเหมือนกันนะคะ แล้วก็ ของที่เราเปลี่ยนให้ลูกค้าเราก็จะคืนลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ ก็จะคืนให้ทุกคันค่ะ อย่างชิ้นนี้ก็จะเป็นชิ้นด้านหน้านะคะ ตัวกันชนที่เราใส่เป็นชุด Raptor นั่นเอง ล้อนะคะ ตัวนี้ offset พอดีเลยกับตัวคิ้วล้อเห็นไหมคะ ถ้าเราใช้ตัวซีรีส์ตัวนี้นะคะ ไม่ต้องยกเนี่ย ก็เป็น offset ศูนย์หรือประมาณ ลบห้านะลบประมาณนี้ก็ยังสวยอยู่นะคะ ยังพอดีคิ้วล้ออยู่ค่ะ ตัวนี้ก็รองรับกับตัวคิ้วล้อที่เป็นของ Raptor นะคะ ก็จะพอดีเลย ถ้าใครที่ offset เยอะๆนะคะ ก็อาจจะต้องมียกนะ ถ้าแบบ offset ลบลึกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องอาจจะมียกนะคะ แล้วก็ติดคิ้วล้อเพิ่มเข้าไป ส่วนภายในค่ะในรุ่นนี้นะคะ ก็ได้เบาะหนังแบบนี้จากโรงงานมาเลยนะคะ ตัว สองศูนย์สองห้า เป็นเบาะหนังจากโรงงานมาให้เรียบร้อยค่ะ พวงมาลัยนะคะ มีเป็น multifunction ให้นะคะ พร้อมกับตัวพวงมาลัยไฟฟ้าเนาะ ปีทุกรุ่นเลยปรับสี่ระดับนะคะ ตามการใช้งานของเราตามสรีระได้เลยนะคะ คอนโซลเป็นสีดำล้วนแบบนี้นะคะ ในรุ่น สองศูนย์สองห้า ค่ะ พวงมาลัยด้านหลังพวงมาลัยนะคะ เป็นจอดิจิตอลให้ แปด นิ้วนะคะ รุ่นใหม่ๆจะมีเข็มทิศมาให้เรียบร้อยนะ ดูการใช้งานต่างๆ น้ำมันคงเหลือวิ่งได้เท่าไหร่ดูได้หมดเลยนะคะ จอตรงกลางค่ะ เป็นทัชสกรีน สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายแล้วนะคะด้านล่างมี ยู เอส บี มี Type C ให้นะคะ เลือกได้ทั้ง สอง แบบเลยว่าโทรศัพท์เรารองรับให้แบบไหนนะคะ แล้วก็จะมีตัว A ตรงนี้นะคะ เป็น Auto Start Stop ค่ะ ที เอ็ม เอส หรือว่าโหมดการขับขี่ที่เป็นรูปใบไม้นะคะ เลือกได้อีก สี่ โหมดเหมือนกันค่ะ รุ่นนี้ก็มีให้เลือกอีกเช่นกันนะคะ มาพร้อมกับตัว ป้องกันล้อหมุนฟรีนะคะ มีมาให้เหมือนกัน หัวเกียร์เป็นแบบนี้นะคะ ในรุ่นที่เป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดของเราก็เล่น shift บวกลบได้นะคะ หน้าจอนะคะ ตัวนี้เวลาเราเชื่อมต่อตัว Apple CarPlay หรือว่าตัว Android Auto แล้วนะคะ เวลาเราใช้งานตัว จี พี เอส ก็ลิงก์ขึ้นหน้าจอได้เลยนะ เห็นไหมว่าตัวใหม่เนี่ยคอนโซลเขาจะเป็นสีดำให้แบบนี้นะคะ Airbag มีให้ หก จุดเลย ฝั่งนี้จะเป็นระบบไฟทั้งหมดนะคะ โดยปกติเราก็จะใช้เป็นตัว A นะคะ ก็คือเป็นตัวออโต้นั่นเองค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นไฟหรี่นะ ปรับความเข้มแสงหน้าจอ display เวลาเราใช้งานแล้วก็กดตรงนี้ได้เลยนะคะ ลบเนี่ยก็จะเป็นลดแสงนะ บวกก็จะเป็นเพิ่มความสว่างนั่นเองค่ะ แล้วก็ปรับสูงต่ำนะคะ รุ่นของตัว XLS ก็จะมีปุ่มนี้เพิ่มเข้ามา มีให้เลยนะคะ รุ่นนี้ สำหรับใครที่มองหาในรุ่น สี่ ประตูนะคะ เป็นเกียร์ออโต้ราคาแบบน่ารักน่ารักของ Ford เรานะคะ จะมีรุ่นของ XLS ค่ะ แนะนำเลยนะคะ ดาวน์เยอะๆ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ผ่อนกันยาวๆเลย สี่สิบแปด งวด หรือว่าเป็นราคาพิเศษก็ได้นะคะ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ คุ้มมากๆเลยค่ะ เรื่องของตัวออปชันความปลอดภัยนะคะ ราคาเท่านี้หรือเป็นรุ่นของ สี่ ประตูเริ่มต้นนะ บอกเลยว่าความปลอดภัยก็จัดมาให้เต็มมากๆนะคะ ความปลอดภัยพื้นฐานมีมาให้ครบนะคะ เอช แอล เอ ของตัวบรรทัดลาดชันก็มีมาให้อีกเช่นกันนะคะ ตัวรองป้องกันการพลิกคว่ำก็มีมาให้เหมือนกันนะคะ บอกแล้วว่าจัดเต็มมากๆค่ะ ใครอยากได้โปรโมชั่นดีๆนะคะ โทรได้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า สอง หก หก ห้า นะคะ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ